ตอนนี้ผมมานั่งชิวๆนะครับ ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กับคุณแม่นะครับ มาดูพระอาทิตย์ตกน้ำนะครับ มาไม่ทันนะครับ ไปขายของมาก็เลยมาไม่ทันนะครับ มาไม่ทัน ก็เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวขอกลับหน้ากล้องก่อนนะครับ วันนี้น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็อยู่ที่ 71% กว่าๆนะครับผม ยังไม่ถึง 80% เลยครับทุกคน แต่ว่าฝนเหมือนกับว่า จะหายไปแล้ว <laughs> เหมือนฝนจะหายไปแล้วนะครับ เข้ากลีบเมฆไปแล้วนะครับ แต่น้ำก็คง เต็มเขื่อนแต่ไม่เต็มร้อยนะครับผม เพราะว่าเนี่ยมาถึงแนวต้นไม้แล้ว ตรงนี้ก็เป็นถนนนะครับ ถนนริมเขื่อนนะครับผม เป็นถนนริมเขื่อน ผมนั่งอยู่ตรงมะนาวหวาน ตรงบริเวณแก้มลิงมะนาวหวานนะครับทุกคน สวัสดีนะครับ3 ล้านดวงใจเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแว้นมอเตอร์ไซค์มาเพื่อท่านผู้ชมเลยนะ มา ชมปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักกันวันนี้นะครับ พร้อมกับมาชม พระอาทิตย์นะครับ ตกดินนะครับผมอู้ปลาทุกคน สวัสดีครับ น้องมะหมี่ขอบคุณมากๆเลย น้องมะหมี่สวัสดีครับผม วิวสวยๆ ต้องมีสาวนั่ง ครับนี่มีสาวนั่งนี่ <laughs> มีสาวนั่งเนี่ยน้องมะหมี่กับคุณแม่ครับ พี่เอนั่งกับคุณแม่ครับนี่ จ๊ะเอ๋ พาแม่มานั่งชิวๆขี่มอเตอร์ไซค์ มาจากบ้านก็ประมาณ3 กิโลครับน้องมะหมี่ห่างจากบ้านพี่เอประมาณ3 กิโลนะครับมาชมพระอาทิตย์นะครับ ตกดินนะครับ พระอาทิตย์ ตกเย็นพระอาทิตย์ตกน้ำ ต่อมาเขาก็เรียกโพล้เพล้ มีฟ้ามีน้ำทะเล <laughs> ขอบคุณที่คอมเมนต์มาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนานมากเลยไม่ได้ไลฟ์สดครับผม วันนี้ก็มาไลฟ์สดนะครับภาพบรรยากาศ พบค่ำนะครับบรรยากาศโพล้เพล้นะครับผม ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผม <laughs> น้องมะหมี่บอกสวัสดีครับคุณแม่ <laughs> นี่ น้องมะหมี่บอกสวัสดีคุณแม่ อวยพรให้น้องมะหมี่และก็ท่านผู้ชมหน่อย
ขอให้โชคดีนะลูกนะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ร่ำให้รวยได้ลูกเด้อให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหน้องมะหมี่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมพี่เอเด้อ ก็ เขื่อนน้ำเยอะไหมวันนี้น้ำอยู่ที่ 71% ปีนี้มาลุ้นกันเลยว่าจะถึง 100% ไหมเพราะฝนมันหายแล้วอะ ฝนมันหายไปแล้ว
โอ้ยใหญ่กวาง
ฝนไม่ตกแล้ว
อืม
ไม่รู้ว่าจะมีพายุฝนเข้ามาอีกไหมตกก็คงไม่ตกเยอะ แล้วน้ำก็คงจะไม่ถึง 100% นะดูท่าทาง
อืม แม่ไม่ได้เห็นนานเลย
เพราะตอนนี้น้ำเพิ่งแค่ 71% นะ แต่ก็ไม่แน่เนาะ ยังไงภายในเดือนเนี้ยเดือนตุลาคมเนี้ย ก็หวังว่าอาจจะมี สักลูกหนึ่งอะที่มาเพิ่มน้ำให้เต็ม 100% น้ำเพิ่มขึ้นแบบไม่ค่อย เท่าไหร่เนาะวันนี้ก็ 71% กว่าๆ กราบขอบคุณค่ะคุณแม่เนาะ น้องมะหมี่ขอบคุณคุณแม่นะครับ นี่ท่านผู้ชมน้ำก็มาถึงแนวต้นไม้แล้วนะครับผมริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แต่ก็ยังไม่เต็ม 100% ดีนะครับผมอยู่ประมาณ 71% นะครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดินไปเล่นกับคนหาปลาดีไหม
พ่อแม่ไม่ให้เดิน ไปโหลด
นู้นนะ ไม่รู้เขาได้ปลาหรือเปล่าเขาเพิ่งมา ลงข่ายมั้ง
อืมเขาเพิ่งลงไป
นู้นนะนั่น มีคนมาลงข่าย <laughs> เดินไปประมาณ100 เมตร บ่ไปหรอกเมื่อยวันนี้ขายของมาก็เมื่อยแล้ว มาชมบรรยากาศภาพ ยามเย็นนะครับริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ผม สวยมากนะครับผม มาชมพระอาทิตย์ตกดินกันครับ มาไม่ทันพระอาทิตย์ตกดินก็เดี๋ยว มีโอกาสจะมาทำคลิปหรือมาไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวจะให้เห็นตั้งแต่ ไข่แดงนะครับไข่แดงค่อยๆลงน้ำมานะครับ ต้องหมองต้องหมองต้องหมอง ภูเขาเยอะสวยนะครับมองดูเหมือนเป็นเกาะเลยเนาะ ปทุมน้ำท่วม เหรอครับน้องมะหมี่ เหมือนทะเลเลยเหรอครับน้องมะหมี่ ที่ปทุมน้ำท่วมขอบคุณที่กดไลค์ให้นะครับน่ารักมากเลยนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์ นะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับผมเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับที่มากดไลค์ให้นะครับผม มาดูน้ำในเขื่อนป่าสัก ไอทิศ Channel วิวสวยบรรยากาศ ดีครับผม ขอบคุณมากๆนะครับไอทิศ Channel นะครับผม ขอบคุณคอมเมนต์นะครับผม พี่ไอทิศสวัสดีจากน้องมะหมี่นะครับ น้องมะหมี่ก็สวัสดีไอทิศ Channel นะครับ มีคอมเมนต์อวยพรให้อีกคอมเมนต์หนึ่งเมื่อกี้นี้ ไอทิศ Channel อวยพร
เออขอ
อวยพร
ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อลูกเด้อขอให้ร่ำให้รวยให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
น่า ได้ไปอีกหนึ่งรางวัลแล้วรางวัลที่หนึ่งเมื่อกี้ก็อวยพรให้กับน้องมะหมี่อันนี้ก็อวยพรให้ไอทิศ Channel นะครับผม <laughs> อวยพรเหมือนเดิมนะให้อีก11ล้านดวงใจที่ยังอยู่ตอนนี้ ให้เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
<laughs>
อวยพรหน่อย
เออให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อ ให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะ
นี่ โอเค11ล้านดวงใจนะครับโอ้15ล้านดวงใจ18ล้านดวงใจแล้วตอนนี้นะครับผมก็ขอให้ได้รับโชคได้รับลาภนะครับผม น่าจะถูก คนละงวดละกันงวดนี้ก็ ทยอยกันไปเนาะเพราะว่าอาจจะถูกพร้อมกันไม่ได้ใช่ไหมล่ะ <laughs> ต้องกระจายกระจายกันไปนะครับ ใครที่ได้รับพรไปแล้วนะครับก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนคุณแม่แกบอกนะครับผม ลงข่ายเหรอครับ ปลาติดดีไหมครับ
ยังไม่เคยตักเลย
อ๋อ อ๋อต้อง ตอนเช้าตอนเช้าเช้าเขามาดูใช่ไหม
มาเลย
อืม ก็เป็นวิถีนะครับริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ
ไม่เข้าใจว่ะ
<laughs>
นั่งกระติก สองใบ เรียกนั่งตรงกลาง เออ
มาลงทุกวันเหรอครับได้ปลาเยอะไหมครับ
ยังไม่ได้ลงลงวันนี้จ้ะ
อ๋อเพิ่งมาวันนี้ <laughs>
เข้าใจนั่งกระติก เออ
ใช้กระติก
อืม
ใช้กระติก ลงข่ายหรือเรียกว่ามองนะครับผม ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา
ทางอีสานก็เรียกไข่ทางนี้ก็เรียกมอง
ภาคกลางเรียกข่าย อีสานเรียกมอง
อืม แม่นบ่
<laughs>
อ้อ
แม่มาอยู่ภาคกลางนาน
อีสานเรียกข่ายทางนี้เรียกมอง
ครับ
อืม
ภาคกลางเราเนี่ยเรียกข่าย ทางอีสานก็เรียกมอง
ไปลงมองวังสิ
จะมืดแล้วทุกคน ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะครับ น้องมาหมี่น้องไอทิสนะครับผม ไอทิสก็สวัสดีน้องมาหมี่นะครับ ได้ปลาไหมคะ เขาเพิ่งมาลงน้องมาหมี่เขาบอกว่าเพิ่งมาลงนะครับ แต่ก็มีหลายคนที่เขา ลงเรือกันอ่ะ เขาก็ได้กันอยู่นะ ช่วงเช้าที่พี่เอ๋ไปซื้อปลามาทำปลาส้มปลาแห้งปลาแดดเดียวนะครับ ไม่ได้เอาแว่นตามามองไม่เห็นตัวหนังสือเลย
เตรียมตัวลุกแล้ว
อ๋อผมเคยขี่กระติกนะครับไอทิศบอกว่าผมเคยขี่กระติกด้วย ขอบคุณคอมเมนต์นะครับไอทิช Channel แล้วก็น้องมะหมี่นะครับ
เออคือเฮ็ดดี
อ๋ออีสานก็เอินด่างแม่ มองนี่ มองนี่ ที่ไหนอ่ะมองนี่ประเทศลาวเหรอบุญทิน
อีสาน เรียกด่าง
มันจะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งอ่ะที่บอกใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งป่ามองนี่เป็นภาษา
เรียกใคร เรียกใคร
เวียงจันทร์หรือเปล่าถ้าผมก็ไม่รู้นะไม่สันทัด
อีสานเขาเรียกใคร
ไอทิศว่ายังไง น้องมะมีน้องไม่มีรู้ไหม มีกระติก
นั่ง
อ๋อมีกระติก บาดตูดไหม น้องมะมีบอกกระติกบาดตูดไหม <laughs> น้องมะมีต้องลองดูแล้วล่ะลองไปเล่นน้ำแล้วลองกระติก มาเมา <laughs> พี่เอกก็ไม่เคยนะน่าจะไม่บาดนะเขาก็ไม่เห็นเป็นอะไรนั่นน่ะ <laughs>
เขาเสียผูก สองใบ แต่นั่งตรงกลาง
อืม
คาบไว้ สองใบ
นานแล้วไม่ได้ไลฟ์สด ไลฟ์ที่แล้วไปไลฟ์ที่อาคารระบายน้ำล้นอ่ะ หาที่ วางสปอนเซอร์ไม่ได้ ลืมไปหมดเลยกดสตาร์ทตั้งแต่เมื่อไหร่เอ้ามันเริ่มไลฟ์แล้ววันนี้ก็เลยมานะ เริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับผม โอ้สวยมากเลยอ่ะฟ้าสีทองครับทุกคน บรรยากาศฟ้าสีทองสวยมากเลยครับ
สวยเนาะ
ผมไม่ได้เอาแว่นมาผมพลาดแล้ว
เฮ้ยสวยลูก โอ้โหสวย
เริ่มค่ำเริ่มมองไม่เห็นตัวหนังสือตัวหนังสือมันเล็กมาก
โอ้ยสวยมาก โอ้
ใส่ใจ ได้แค่มองใส่มองได้ปลาอ๋อน้องมะหมี่ น้องมะหมี่นี่ร้องเพลงเพราะนะไอทิช Channel ว่างๆก็เข้าไปทำความรู้จักน้องมะหมี่นะน้องมะหมี่น่ารัก น้องมะหมี่ก็ไปเป็นกำลังใจให้ไอทิช Channel ได้นะไอทิช Channel เขาก็ ไม่ค่อยทำคลิปหรอกครับผมน่าจะงานยุ่งนะครับผมงานยุ่งก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกกำลังใจ ทุกคนที่เข้ามารับชมขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ ว่าจะอยู่อีกสักพักหนึ่งนะครับไลฟ์สด อีกสัก 15-16 นาที มันว่าจะอยู่ให้ถึงครึ่งชั่วโมง ไลฟ์สดนานๆจะมาไลฟ์ก็ว่าจะอยู่ให้ถึงครึ่งชั่วโมง แต่ตัวหนังสือ เล็กมากเลย โอเค พูดคุยกันน้องไอทิศกับน้องมะหมี่กระทักทายกันเนาะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม เป็นบรรยากาศฟ้าสีทองริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม น้ำในเขื่อนป่าสักจะอยู่ที่ 71% นะครับวันนี้นะครับผม อยู่ที่ 71% ไปขายของมาวันนี้ก็ไปทำธุระไปขายของมาก็เลยแบบมาเก็บภาพสวยๆให้ ดูสิ ฟ้าสีทองครับสวยๆครับ ถ้ามาตอน ที่ แบบแดงๆเป็นลูกกลมๆเนาะ ลอยตุ๊บหม่องตุ๊บหม่องอยู่ตรงนู้นอย่างเงี้ย มันจะสวยมากเลยนะครับเป็นพระ เดี๋ยวต้องมีสักวันหนึ่งมาเอาภาพแบบนั้นนะครับ แต่ก็มีคลิปเก่าๆนะผมมีคลิปเก่าๆบรรยากาศยามเย็นฟ้าสีทองพระอาทิตย์กลมๆอะไรเงี้ย ตั้งแต่เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว น้องมะหมี่บอกว่าที่ปทุมธานีน้ำมันท่วมอย่าง เลยใช่ไหมครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวปทุมธานีก็ทุกจังหวัดนะครับที่ได้รับผลกระทบท่วมขอบคุณหัวใจพลังบวกกับไอทิศด้วยนะโอเคนี้เห็นชัดเจนมากนะครับ ปีนี้พี่เอก็50 ปีบริบูรณ์นะครับเมื่อเดือนที่แล้วเดือนกันยายน ครับสายตาก็เริ่มยาวมากนะครับ เริ่มอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นนะ อาจจะลงแค่20 นาทีนะครับผมมันค่ำมากแล้ว เดี๋ยวจะ เข้าบ้านแล้วล่ะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ก็ต้องมาให้ไวกว่านี้เนาะเพราะว่าจะได้เห็นภาพ สวยๆนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับทุกคนนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะครับขอบคุณน้องมามีขอบคุณไอ้ทิช Channel เนาะ โหมืดไวมากเลยครับ ไม่รู้กี่โมงกี่ยามรู้แต่ว่ามันมืดไวมากเลยทุกคน <laughs> มืดไวมาก รัก FC เขื่อนป่าสักรักเขื่อนป่าสักนะครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมแล้วก็มากดไลค์ให้ด้วยนะครับผม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมสำหรับไลฟ์นี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม น่าจะอยู่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วครับผม ขอบคุณน้องมะมีนะครับผมขอบคุณไอทิช Channel นะพี่เอไปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ